เรียน คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เรือชักพระ หลวงพ่อสัมฤทธิ์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีแห่เรือชักพระ และทำบุญสมโภชหลวงพ่อสัมฤทธิ์ วัดเวตวันธรรมวาสประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในนามของประธานชาวบางซื่อขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานในวันนี้ งานประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสัมฤทธิ์เป็นงานประเพณีเก่าแก่ ที่ได้ดำเนินการสืบทอดติดต่อกันมาเนิ่นนาน แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของความศรัทธาของประชาชนในเขตบางซื่อ และปริมณฑลที่ยึดมั่นในประเพณีอันดีงาม และมีจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ใน บวรพระพุทธศาสนา จึงร่วมมือกันจัดงานประเพณีดังกล่าวมาโดยตลอด จึงขอขอบคุณสำนักงานเขตบางซื่อ เทศบาลนครนนทบุรี คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสัมฤทธิ์ โรงเรียนศรีราชาพิพัฒน์ โรงเรียนวัดเวตวันธรรมาวาส โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัยสอง สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางซื่อ สมาชิกสภาเขตบางซื่อ ประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางซื่อ กลุ่มประชาคมประชานฤมิตร ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุน ทุกท่านที่ให้การจัดงานครั้งนี้ทำให้งานประเพณีแห่เรือเจ้าพระหลวงพ่อสัมฤทธิ์ดำเนินการไปด้วยดี ตามบรรลุนิติเอ่อบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานประเพณีแห่เรือชักพระทำบุญและสมโภชหลวงพ่อสัมฤทธิ์ณบัดนี้ค่ะ
พร้อมครับพร้อม เอาละครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณ แล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะมานะครับยังมีอีกนะฮะขอเชิญครับขอเชิญ ยกเลยครับ เตรียม กรวดน้ำเลยนะครับ คุณวิริวัน คณะเขตบางซื่อมาเลยครับ คณะเขตบางซื่อนะฮะ เทศกิจนะครับเชิญมาเลยด้วยผู้อำนวยการเขตบางซื่อผู้อำนวยการโรงเรียนศรีราชาวิพัฒน์นะครับ แล้วก็ เจ้าที่นะมานะครับจากนั้นก็ ทุกทุกท่านจะได้ มาด้านข้างนี้นะครับอย่าจะไปยืนดูท่านตรงนั้นนะครับ ออกมาด้านนี้นะมาด้านหน้านะอย่าไปอยู่ข้างๆท่านนะครับมือท่านเลยครับผมต้องกราบขอบพระคุณ